การออกกำลังขา
ที่ที่เราให้ยาก
แมวไม่ใช่
เอาไปยากกวางมาอีกแล้วลูกกวางมาอีกแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
พี่ขออนุญาตให้
ให้น้องกวาง
มือรักหนูว่า
น้องพิมพ์น้องพิมพ์กวางมาอีกแล้วลูก จ้ามันมา มันมา เออน้องพิมพ์เอาหอยมา
เอาหอย
อันนี้ ใช้ยาไปให้มันนะ มา เอาลูกอ่ะ เก่งจังเลย
เนี่ยให้ตัวนี้ด้วยลูกตัวนี้ก็หอม
เอากับแม่เอากับแม่ ไม่
จับมือเขาไว้ด้วย
ออกมาลูกออกมา ไม่จะสงสารคนที่มันเล็กเกิน
ไม่อันนั้นเอาไม่ไม่ได้มันไม่
ไปไม่ได้
เนม แมวมันจะไปกับพ่อแล้ว ดูน้องด้วยดูน้องด้วย
เออบีบีไปน้องมาลูก
กวางตัวนี้เขาอยากอยู่อะ
อาทิม
ใช่ไง
แม่ถามแล้ว
จับไหมลูกจับไหมจับตรงนี้จับตรงนี้
จับไม่จับไม่ จับไม่ มาตั้งแต่ไอ้กวางเอามันมาแล้วมาเอา น้องปลาเขา มีเลือดร้อยตัวนี้แล้ว ปลาเขาปลาเขา ปลาเขา
ไปกลับได้แล้ว
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่พี่
มันจะกัดนะลูก
เป็นยังไงเนี่ย เฮ้ยก็ตายเลย ตายแล้ว ตายแล้วโขง ไม่เชื่อแม่หรอก เดี๋ยวก็เอาน้องนั่งตาย
เฮ้ยน้องพิมพ์
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้อง
พิมพ์กลับมาลูกปังกลับบ้านปะ กลับบ้าน
อะไร มา พี่พาสไลด์แต่แม่ต้องหลบไปนะ
นู่นนู่นทีนี้พี่บิวตัวจริงเลย
ความแรงความแรง
อ่ะตัวจริงเลยตัวจริงเลย่
หนึ งสองสาม
เอาใหม่เปล่า
ทีไหม ทีที่พาขึ้นไป
พี่บีมาจับลูกคนแล้ว
มาแม่มา
ถอยน้องก่อนน้องบิว
เอาเอาเอาใส่น้องอ่ะ ไอ้น้อง
มาแข่งกันมา มาแข่งกันมา แข่งกันกับน้องเนาะ
คน คนนี้ยังไม่รู้เรื่อง
แข่งกันกับน้องเนาะ แข่งกันกับน้องเนาะ
ไปอ่ะ แหละแหละแหละ ไปยัง
อ่าเร็ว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 แข่งกันเลยแข่งกันเลย
ไปยังแม่
อ่า
ไปเลยนิ่ม ไปเลย
น้องไม่รอ น้องไม่รอลูก น้องไม่รอหนู น้องไม่รอหนูเลย
น้องแรง เฮ้ยมันร้องอีกได้เป็นไรบ้าง
ไหน
กวางตัวผู้ตัวน้อย
บ้านป้าพี่บีป้าพ่อ